ครับผม บรรยากาศครับนี่ควางได้หลายบ่
ปลาคอใหญ่ตัวนึง
โอ้ปลาคอใหญ่ก็คุ้มแล้วตัวนี้ก็เป็นโลแล้วนี่จับเอาซื่อๆนี่
มาทางไหน
ปลาง้อมครับผม ให้เบิ่งเขาเบิ่งเนี่ย
นี่
นี่มันหลุดออก
ได้บ่ได้ว่าบ้างเนี่ย นี่
แม่
ขอปักมาเบิ่งพะนะ
พวกนี้ได้ปลานั่นน่ะ
ได้ปลาบึก
ไปศพนี้
ได้ปลาคอใหญ่แล้ว
นี่เขาปักกันที่200อ่ะ
กูเป็นตัวเดียวดิ
เอา
สามตัวมาเลยตัวนี้อ่ะ
บีเบิ่งอันนั้น
ไอ้ศพนี้สามตัวไปแล้ว
โอ้อยู่หนองกองมีแต่รุ่นนี้เนี่ยอีสบอ่ะ นี่ครับผมบรรยากาศเพิ่นลงแล้วเพิ่นเอาปลาใหญ่ไปเบิดแล้วครับพี่น้อง
ปลามัน
น้องน้อยๆน้ำซ้ำนั่นนะครับนั่นๆน้ำซ้ำนั่นครับ
ปลาเนี้ย
เนี่ยมันเราก็งมเอาน้ำห้อยไอ้ว่าได้ก็เหยียบจื้อ
น้ำซ้ำนั่นแหละครับนี่ ครับคนก็เริ่มหนีนะครับเพราะว่าน้ำมันหน่อยครับอยู่ไสก็ตายเบิด เพราะว่าพวกปลาบึกปลาใหญ่ก็เบิดแล้วครับพี่น้อง
ได้โอ้ปลา รอบขอบ มันไหลไป ปลาซิวรอบขอบ
ครับผม ตาได้บ่
โอ้ยได้สองสามตัว
โอ้ย ผู้หมานผู้หมานที่ละ เพิ่นก็ได้อยู่ตัวนี้ โอ้ปลาอีสุบหน่อยปลาอีสุบปลานิล ปลาคอ นี่ครับผม ผลงานครับ ผู้ใดเพิ่นก็ได้ครับเพิ่นได้เรื่อยอยู่ครับปลาอีสุบปลา ผู้ใดหลายก็ได้หลายผู้บ่ได้ก็ ผมก็ได้พอกินทุกคนเนี่ยแหละครับ
จักตัวว่า มัน20ตัวเดียว ตั้งตอนมาปล่อยกับเราน่ะ
ได้บ่เดี๋ยวนี้ เนี่ยบ่หมานคือเขาเดือ เขาว่าหมานไผหมานมันน่ะสิเลียนอุลูดอุลูดมาแท้ๆไปจ้อยนะ
ปลาบึกไปปล่อย
เออ
เขาถ้าผ่าคนเนี่ยต่อไปสิว่าเอาแหมาแล้วเฮ้ย
โอ้น้องกอมไม่ได้กินเนื้อผ่าน้องกอมน้ำเลึกก็หนีอยู่เด้อ โตลงได้บ่โต
ได้สองตัวสามตัวนะครับ
มึงคือไผแหยื้อน่ะเขาว่าน่ะปลาคอได้เลยเนี่ยนะพวกนี้ขั้นเอาปลาคอได้หลายตัวเลยนี่
โตขั้นเอาปลาคอได้สองตัวสามตัว
เนี่ย ถือปลาดางเขาเบิดตีน้ำมันหน่อยโหดเว้ย โอ้ยมาบ่ทันกูว่ามาบ่ทัน ไปเฮ็ดรถให้เรามาหาว่า น้องครับผม พาเบิ่ง มันได้ปลา ลงรถจนฮอดบ่าย 3พุ่นผู้ใดหมานน่ะ เอาผู้เพิ่น งุ้มเอาปลาคอได้ล่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขางุ้มเอาปลาคอได้ล่ะ
โอ้วันน้ำเขา
บ้านยังไหนผมหัวก็มา ผมมาแต่มิ่งน้อยพุ่นน่ะผมไปเฮ็ดรถให้มาหา ไว้หารถตอกน้ำคันสีขาดเครื่องเนาะ นี่เนี่ยได้ผู้ละสอบตัวเนี่ย
ได้ผู้ละสอบ
โอ้ว่าแต่
พอยินสมบูรณ์แล้วเห็ดปลาออก3เที่ยวที่เที่ยวเนาะ
นั่นดิ
เสียนป่า
เอา
ป่านี้น้ำเขาบ่ ถือซี่เดียวบ่ได้จักโล
นี่ครับ ในสอบแมนเบิดครับพี่น้องไปศพปานนั้น
8 ตัวเจ็ดไปแล้ว
8ตัวเอามันอยู่มันก็ว่าเขาหนองพุ่นวะ
เขาคนกัน มันบ่ไปดอก
อยู่พุ่นถ้าผมไปปล่อยกับ8ตัวน้องก้อมมานะ
มันก็ยี่ไป
ว่าทำก็12เดือนละ4 ปีแล้ว ถ้าข่อยไปปล่อยก็โลกว่าแล้วเนาะ
แต่ว่าไม้มันสิหลายเนี่ยไปหาไม้ออกกัน
เอา แล้วก็มันไปมัน ก็โลนั่นนี่เขาล่ะต้องไปออกกันละ
ปลานิลมีบ่น้อง
หลายด้วยตา
อันนี้บ่ค่อยเห็นปีนั้นมันหลาย
เออปีนั้นหลายเนาะ
หนอง ปีเขาไล่ขึ้นเที่ยง
แม่นปีนั้นเท่า
มันขึ้นไปนี่เดี๋ยวนะมันลวง
พญพรวานผู้เดียว14ตัวเนาะ
<coughs> มันลวงไปนี่
มันลวงไปตายถึงพุ่นหมดว่ามันลงมาทันแต่ว่าอยู่หัน ปลานิลก็สิหลายอยู่แต่ว่ามันสิบ่ใหญ่ปานใด4 นิ้วนะ แต่นี่เดี๋ยวนี้เขากำลังคั่นปลาคอเด้ออยู่หันเขาได้หลายตัวเด้เขาวานงุ้มเอาปลาคอเด้อนะ เอาเพิ่นได้อยู่เด้อล่ะ ปลาดุกเพิ่นก็ได้อยู่ ให้ไล่ครับให้ไล่ เอาผู้ใดได้ตัวเดียวเนี่ย
ไหวนะปลาตัวนั้นก็ตกแกหาจิโล
หาว่าแปล50 โลเพิ่นมาบ่ถึง20ว่ะ หัวหน้าลิ้นก็ได้ไปได้2พุ่น
นี่ก็สองตัว สองตัวขายขึ้นตัวนึง
ขายขึ้น
อ้าวของผู้ใดนะ ผู้ใดของผู้ใดก็ได้ครับได้นั่นแม่ นั่นแม่ โอ้ยเวียดสมปะน้อยขายยะบอกหอยจูบ
บ่มีเด้อตัว20 โลที่เอาไปนั่น
แม่นบ่เด้อเนี่ย
ไปสั่งมันก็หู้แล้ว
สั่งไป
ยัง
แน่เดี๋ยวลองรู้เดี๋ยวก็รู้
แม่แต่จับหางมันก็ยังจับอยู่ทิศออก
ปอดของผู้ใดเนี่ย
มีเหมือนเจ้าบ่กวางบ้านใดบ่ว่าเพิ่นมา
ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยเหรอ
ปอดนี่ครับบัตร200ครับคุ้มอยู่นี่ บักป้องขึ้นน้ำไหมยะ บักนี่แม่ว่าขึ้น
ก็ยกก็คึกบ่แกนน้อยอยู่น้ำน้ำเลยตอนนั้น
ก็ขาดแต่40 โลว่ะตัวที่เอาไป
แล้วก็หู้แล้วก็ได้ไปสั่งแล้วแต่สั่ง60 โลมีอยู่
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ นี่ครับขึ้นกับมันนะครับ
แล้วนะ
ครับ
ว่าน่ะซิวจ่ายเงินให้นี่ก็เลยว่าให้ลุงโอดมา
ผลงานครับผลงาน
ถือธงให้
8-9 โลอยู่ครับ
เออหันไปทีมงานเพิ่นจะเมาว่ะโอ้ยปลาซิวมาจากก้อยเด้
ครับผมเบิ่งบรรยากาศครับผม นี่พวกผาด่างครับนี่
คนมันหมาได้ทุกคนป่า ใครก็น้องผู้ขาด
ผู้ละ ผู้สองผู้ น้องผู้ขา
กินแล้วแซ่บหิวแหน่พ่อ
ผู้ใดบอกมาเถอะนี่
ได้สองตัว บ่เอาอันแหนี่บ่แม่น300
คนยังเหลือหลายอยู่ครับแพ้300แต่ว่าได้ปากกาซ้ำนี่
50เจ้าท้อง50เจ้าหลายของมัน25
นี่ครับผม ได้พูดแล้วครับมีแต่ป่าแล้วนะครับ
เอาไปเจอใจน้ำกันใจน้ำกันรถเหยียบ
บ่ขาดกินแล้วครับบัตร200ผู้ละ
เจ้าอยู่บ้านใด
9 โล10โล
บ้านเดียวกันบ่เดียวกันเออเนาะออกให้เล่าก่อนเถอะนะ ไปยี่เนาะข่อยเป็นแม่นให้เล่าร้อยข่อยก็บ่มีเงินทอนเดียวกันนั่นล่ะ ยามมันพี่ดากะ 9 6 เขาก็เงินร้อยคือกัน เงินร้อยข่อยบ่มีเงินนะเจ้าให้เล่าออกก่อนก็ได้ นักเกิดผู้ใดผู้ข่อยไปบ้านไปบ้าน
คนก็ว่ายแน่นะครับน้ำมันหน่อยเบิดแล้วมันเบิดเลยครับพี่น้อง มันเป็นปลาขึ้นมาขายครับ โอ้ยปลาบึกผู้ละโตนี่ก็คุ้มแล้วทีมงานหนึ่งอ่ะ แหเจ้าคือว่ามัน ว่าแหข่อยเว้ยแหข่อยมันเคยกินปลาบึกเด้แหข่อยอ่ะ เนี่ยของผู้ใดเนี่ยคือว่าขึ้นในเพิ่น
บ่มีถุงบ่เสีย ไปสั่งป่ามื้อนี้ จะเพชรยังกิน บ่เสียไปขายติ โอ้ยตาแดงขายติ
เออเฮ็ดตากแดดไว้แต่ทอดนี่คือนี่อีศพนี่
เดี๋ยวขึ้นไปทวงขึ้นไปใส่
นี่ล่ะมันบ่ตกหรอก <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเจ้างุ้มเอาปลาคอนแหละ <coughs>
เอาให้เพื่อนร้อยนึงแหม
นี่กระสอบก็มีอีกนี่หวะเนี่ย
บ่
นี่ว่ามันมีในกระสอบ โอ้โอ้หลายแต่ปลายศพปลายศพใส่โลกลัว
เนี่ยจะว่า เดี๋ยวข่อยสั่นมันเดี๋ยวข่อย เอ้ยข่อยไปสั่นแล้วข่อยไปเจ้าเด้อ เอ้ยไปน้องข่อยบ่ ไปน้องข่อยบ่
มีคนตัวดอกไปรถ เนี่ยเอาพญานี่คือได้ปลาคอ นี่ นี่
ยังมาปลาคออยู่แถวนี้ยังว่า
เพิ่นงุ้มเบาเหรอ นี่พี่น้องได้ปลาคอ
พี่บ้า
เพิ่นงุ้มเอาปลาคอแล้วเดี๋ยวนี้แม่ ปลาคอกำลังง้อมซะแล้ว เจ้างุ้มเอาวะ งุ้มเอามันลงตมแม่นตี เหยียบ ว่ามันบักปากก็เหยียบได้อยู่หั่น <coughs> ขายก็ขายครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ประมาณนี้ครับได้แน่ทุกคนอยู่ครับผู้ละ7 โล8 โล9 โล10 โลครับตัวนี้มาบ่ทันเขาครับพี่น้อง เดี๋ยวน้องต่อไปสิแจ้งข่าวไว้คือเก่าแล้วครับผม เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจว.นะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ